สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Chapper Story
เฮ้ <laughs> วันนี้อยู่ที่ไหนครับ
Kidzoona
Kidzoona สาขาเมกะ
Bangna
อ่าวันนี้จะมาเล่นตัวต่อนะครับผมลองจะมาหลายครั้งแล้ว วันนี้มา เดี๋ยวไปดูกันว่า การเล่น Kidzoona ในวัยเจ็ดขวบของน้องแชปเปอร์จะเป็นยังไงบ้างนะคะเพราะว่ามาตั้งแต่เด็กยันโต
แม่แอม
ครับ
แล้วว่าสงสัยอ่ะ
ใส่ว่า
ร้านร้านน้ำมีของ Infinity เลยเหรอ
อ๋อ <laughs> หัวเราะหัวเราะเอาโอเคไปไปซื้อบัตรกันลูกไปค่ะไป้
เย
ใครจ่ายตังค่าบัตรวันนี้
ป๊า
<laughs> เอาไปเนี่ยบอกป๊าดิ
ป๊าจ่ายค่าบัตร
<laughs> ป๊าจ่ายค่าบัตรได้ด้วยเอาไปไปซื้อ อ่ะไปครับ เธอเข้าไหม เธอเข้าปะ เข้าหรือเปล่า อ่ะไปไปซื้อบัตรครับ บอกดูซิวันนี้มีโปรอะไรเหมือนเดิมหรือเปล่า อ่ะเปอร์มาซื้อ เอาราคาไหนครับ สองชั่วโมงสามร้อยสามร้อยยี่สิบทั้งวันสี่ร้อยเหมือนเดิม สองชั่วโมงก็พอแล้วมั้งลูก
อืมสองชั่วโมง
เพิ่มอีกแปดสิบบาทเล่นได้ทั้งวัน เอาไง
ไม่เบื่อหรอกเราก็ชอบชอบจะตายแล้วก็เล่นตลอดอ่ะ
อ่าตอนนี้เข้ามาแล้วเดี๋ยวเอาของเก็บใส่ตู้ก่อน
สิบสามหรอ
นะคะห้องใหญ่
เตะขาของเท้าของหน้าตู้
อ่ารองเท้าถอดยัง
มาแล้ว
อ่าโอเคป่ะอ้าว
เอ๊
นี่เลยค่ะทุกคนสิ่งที่อยากมาเล่นนะคะ คือที่นี่เลย
แต่ว่าอยากไปเล่นตรงอื่นก่อนอ่ะ
ไปเล่นตรงอื่นก่อนอ้าวสรุปก็ไม่ได้อยากมาต่ออันนี้ดิ
ก็อยากมาต่อนี่แหละ
ต่ออันไหนอ่ะ อันนี้คือโซนที่มาเล่นประจำตั้งแต่เล็กยันโตเลย
หัก
<laughs> ใช่ไหม เออนี่
ทางรถไฟตำรวจ
โซนที่มาเล่นประจำตั้งแต่เล็กยันโต มาตอนนี้เรามาอยู่ในโซนของเล่นเด็กนะคะโซนนี้โอ้โหเหมาะสำหรับเด็กน้อยมากทุกคน ดูดิมีแบบให้เด็กมาฝึกอาชีพร้านขายต้นไม้ร้านไอศครีม ป๊าแชปเปอร์อะ แชปเปอร์อะ แชปเปอร์ แชปเปอร์มาช้อปปิ้งที่ซูเปอร์มาร์เก็ตหรอ
ไม่ได้ช้อปปิ้งโค
อ่ะแล้วมาทำอะไร ไหนขอดูหน่อยมาเอาอะไรเมื่อกี้นี้ มันคืออะไรอ่ะ
ปัง
ตัง อ่ะไปดูแต่ละโซนนะคะภายในของ Kidzoona นะคะเหมาะมากๆสำหรับ เด็กน้อยนะคะสำหรับโซนนี้น้องแชปเปอร์ชอบมากเปอร์ครับ ไปไหน ไปไหนครับ อ่าทำอะไรบ้างอ่ะร้านนี้ร้านอะไรอ่ะร้านร้านไอ้นี่นะ เหมือนตัดขนสัตว์อาบน้ำสัตว์อ่ะเนี่ย
ใช่
ใช่เพชรเนี่ย
ทะเล
เพชรเวิลด์
ทะเล
อ่ะไม่ใช่ก็คือโรงพยาบาลสัตว์ไง
โรงพยาบาล
ลองดูสัตว์สิ เออ ไป ว้าว ตอนนี้เราอยู่กันที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะเอ้ยประเทศเกาหลีค่ะทุกคน <laughs> มาขายอะไรคะ ใส่เสื้อไว้ก่อน
อาโก
ไหนขออ่าขอสั่งทาโกะค่ะ หนึ่งชุดค่ะพ่อค้า
อ้าว
หนึ่งชุดค่ะ หนึ่งชุดมีสามชิ้นนะคะ พ่อค้าใส่จานให้ด้วยนะคะพ่อค้าใช้มือได้ไงพ่อค้า อุ้ยใช้มือไม่สะอาดเลย นี่ค่ะ ใส่จานให้ด้วยค่ะ โอ้โห ยี่กินได้ไหมเนี่ย ปรุงด้วย ปรุง <laughs> ปรุงด้วยปรุงโอ้โห จะอร่อยไหมเนี่ย กินได้ไหมเนี่ย กินได้ไหม ไหนเสิร์ฟหน่อย เสิร์ฟหน่อย โอ้โห <laughs> ทำไมมีรูอ่ะ ทาโกยากิมีรูอ่ะ ทุกคน
โอเค
เออ
น้ำคุณครับ
โอเคค่ะกินน้ำก่อน
ใส่ ใส่ทั้งสองไปด้วย
อ๋ออ่า กิน
เก็บเงินก่อนเลย
โอ้ย อ้าว ไม่เก็บเงินลูกค้าดีจังเลยร้านนี้กินฟรีพ่อค้ากลับบ้านละ
บ้านดีกว่า
กลับบ้านดีกว่าพ่อค้าไปไหนต่ออ่ะ
ไปต่างจังหวัด
ไป
วัง
ไปต่างจังหวัดที่ไหน จังหวัดอะไร จังหวัดอะไรครับ
มั้ง
อะไรนะ
นครปฐม
นครปฐม
อยุธยา
อ้าวพ่อค้า
ร้าน
ทำตังล่วงเนี่ย ตอนนี้มาช้อปปิ้งกันแล้วค่ะ อ้าว เฮ้ย รถเข็นไม่หนักเหรอหิ้วเลย <laughs> เข็นเอา อย่ายก เอามาดูซิว่าในซูเปอร์มาร์เก็ตนี้นะคะ มีอะไรให้ช้อปปิ้งบ้าง อ่า มีอะไรบ้างแชปเปอร์ อันนี้อะไร mango อ่ะหยิบมา
หัวไชเท้า
โอ้โหใช่แล้ว จะไปทำต้มจืดเหรอ <laughs> กล้วยอ่ะ
ใช่
กล้วยอ่ะนะกินเนี่ย กล้วยอ่ะ เนี่ยเนี่ย
บานานา
เออ banana อ่า เอาไม่เอากล้วยเหรอ
แถวนี้ไม่มี
โอ้โห ซูเปอร์มาร์เก็ต ซูเปอร์มาร์เก็ตของเยอะมากทุกคน ของเยอะมาก อ่ะพ่อค้าไปจ่ายตังค์ยังเนี่ย ไปจ่ายตังค์ยัง เอากี่ชิ้น
สอง
สองชิ้นยังอ่ะทำไมซื้อน้อยจังอ่ะ
ครับ
<laughs> ทำไมซื้อน้อยจัง
ก็ตกได้ไง
อ่ะปะ เดี๋ยวเราช้อปปิ้งกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปสไลเดอร์กันต่อ
บ้านแม่นะ
ไปสไลเดอร์บ้านบอลกันต่อนะคะ บาย ว้าว โอ้ อ่ะไปเลย ขึ้นข้างบนเลยครับ
แม่อยากแกล้งน้องแชปเปอร์อีกนะ
อะไรนะ
อยากแกล้งน้องแชปเปอร์อีกนะ
<laughs> เดี๋ยวแม่อยู่ข้างล่างอ่ะไปไป ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว ไปแล้ว ดูว่าจะลงช่องไหน อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เปิ้ลมาเลย <laughs> โดดอยู่ข้างบน ว้าวโอ้ย
เล่นซ่อนแอบกับเพื่อน
อ้าวเหรอ ไหนหนูมีเพื่อนแล้วเหรอ มีเพื่อนแล้วเหรอครับ
เพื่อนชื่อว่าไก่
เพื่อนชื่อว่าไปไหนเพื่อนคนไหนอ่ะ
เอ๊ะเจอ
อ่า
ใช่ใช่
<laughs> โอ้เพื่อนแชปเปอร์เหรอเนี่ย
ใช่เล่นซ่อนแอบกัน
พาพาแม่ไปขึ้นสไลเดอร์หน่อยได้ไหมอ่ะ
นี่ไงสไลเดอร์
พาไปขึ้นหน่อยได้ไหม
ไป
นี่ค่ะทุกคนมาขึ้นสไลเดอร์กับเด็ก อุ้ย
มาเร็ว
เขาของเขาจะแตกไหมเนี่ย
รีบลงมาเร็ว
ของเขาจะแตกหรือเปล่า เดี๋ยวแม่
รีบขึ้นมาเร็ว
เปอร์แม่ลงด้านนี้นะ
มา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 ฝั่งนี้
เฮ้ยไม่กล้าลงอ่ะ
ลงไปเลยไม่มีไร
<laughs> ไม่กล้าลง
ไม่มีไรลงไปไหม
ไป
ตรงโน้นก่อน
เออ ไปตรงไหนก่อนครับ
ลงมา
อ่ะไปสิ ไปสิ ไปแล้ว
แต่ตอนตกไม่ถึง
ไปแล้วครับ
ตอนนี้เนี่ยตก
อันนี้เป็นช่วงปิดเทอมนะคะ วันธรรมดาเด็กก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อันเนี้ยดีดีแล้วที่เด็กไม่ค่อยเยอะ จะมาปั่นจักรยานเหรอ หรือจะไปกระโดด ตอนนี้เดินตามเด็กไม่ทันแล้วค่ะทุกคน เฮ้ย โอ้โห กระโดดสูงไหมกระโดดสูงไหม เอาไป ไป ไป ตีลูกบอลให้ถึง โอ้โห สุดยอดมาก อ่ะเดินกลับมา เอ้ย เอ้ยโอ้ย
เออ
<laughs> ทุกคน
มาแล้ว
มาตั้งแต่เด็กยันโต อ่ะไปกันต่อ ไปไหนอ่ะ เฮ้ย โอ้โห มีที่ให้เล่นแบบนี้ด้วย เป็นไง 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 เวียนหัวไหมนะ เวียนหัวไหม ของเล่นเยอะนะคะทุกคน เอา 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 ไปไหนต่อ ขายของให้ป๊าเหรอ เออ ขายซูชิยังไงเนี่ย ป่านนี้ไม่ขายลูกค้าเลยลูกค้ามานั่งรอแล้ว รอพ่อค้าทำเปิดร้านเนี่ย พ่อค้า ซูชิมีหน้าอะไรบ้างคะ วันนี้มีหน้าอะไรบ้าง พ่อค้าตอบไม่ได้อีก พ่อค้าบอกว่าทำเงินอยู่ ดู เชฟยังไม่ใส่เสื้อเลย ตอนนี้เงินมีเท่าไหร่ละคะ
ไม่รู้เลย
เท่าไหร่แล้ว
ไม่รู้เลย
ไม่รู้อีก เอียง แล้วมาแล้ว อ่ะทีละคนนะลูกทีละคน เดี๋ยวเจ็บ เอามาเลย อ้าวอ่ะดึงไปให้เพื่อนบ้างอ่ะดึงไปให้เพื่อนบ้างดึงไปให้เพื่อนขึ้นบ้างลูก อ่ะ ว้าว